สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็มาพบกันกับ Thasith Channel แล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาหาฮาโลหรือว่ามงกุฎใน Find The Marker กันนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เรามีมงกุฎใน Find The Marker น่ะ ประมาณเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้เรามีมงกุฎใน Find The Marker น่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นร้านค้าถ้ำ DC วางระเบิดแล้วก็ cloud นะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาหา อันนี้กันเลยนะครับ ทุกคนโรงงานนะครับ ทุกคนข้างๆข้ามข้างบนขาวนะ โอเค อย่างแรกทุกคนอาจจะถามว่าโรงงานเนี่ยอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปที่โรงงานกันเลยนะครับ ซึ่งโรงงานเนี่ย มันจะอยู่ตรงข้างๆป่านะทุกคน โอเคนะทุกคนเราก็จะพาทุกคนมาตรงนี้เลยอ่าฮะ นี่ เราก็จะพาทุกคนมาตรงนี้ ตัวนี้ก็คือว่านับตรงโรงงานเหมือนกันนะตัวนี้เนี่ย โอเค พอเราได้ตัวนี้แล้วนะทุกคน ตัวต่อมานะก็คือ Canwood Marker นะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้ที่มันเฉียงๆเนี่ย โดดลงมาก็จะเจอ Sandwood Marker ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ตัวเหมือนว่าจะเป็นตัว A90 นะตัวนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคือตัวอะไรนะ 90 ดีกรี โอเค ไอ้ 90 ดีกรีนะทุกคนวิธีทำอ่ะ เราจะต้องปรับตรงการตั้งค่าทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมา จะเห็นทุกคนจะเห็นคำว่าโหมดการเคลื่อนไหวนะทุกคน ให้เราปรับเป็นแตะเพื่อเคลื่อนที่นะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษนะมันจะเขียนว่า tab อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ tab อะเออนั่นแหละ tab ตรงข้างหน้า ทีนี้เราก็แตะเพื่อเคลื่อนไหวได้เลย ของผมมันเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนี่ เราต้องปิด Shift Lock ก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเปิด Shift Lock เราจะไปไม่ได้ แล้วก็ tab ไปตรงจอจอเนี่ย เออ ให้มันมีแบบนี้ เออ อ่ะลองไปดู ตรงนี้ไปได้ไหมเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูแป๊บ ว่าตรงนี้มันไปได้ปะเราจะต้องใช้เวลาตรงนี้นานเลยเดี๋ยวไม่เจอแล้วอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่ใช่ก่อนหยุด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 เออ แล้วก็เลื่อนเลื่อนหาไป อุ้ยนี่ไงนี่ เฮ้ย เออนะเอ้ยนี่ไง เฮ้ย เดี๋ยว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  เราจะช่วยใช้เวลานานหน่อย เออ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เออแล้วก็ เออ ได้แล้ว 90 degree marker เออ ซึ่งพอเราได้แล้วก็ปรับเป็นค่าเริ่มต้นได้เลยแบบนี้ กระโดดลงไปใต้เลย อ่ะ พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปในตัวต่อไปเลย มันจะอยู่ละแวกเดียวกันนะทุกคน มันจะอยู่ตรงหมึกสีดำๆเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะต้องใช้เทคนิคในการ obby นิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนตัว green marker นะทุกคน ซึ่งมันจะอยู่ใต้โลกนะทุกคนนี่นี่นี่ตรงนี้เลย เห็นก้อนหินตรงนี้ไหม ให้เรามาข้างหลังนะทุกคน ใส่รหัสผ่านไปเลยนะทุกคน รหัสผ่านก็คือ ตัวใหญ่ด้วยนะ L 5 L P D N N แล้วก็ N ทีนี้เราก็กด return ได้เลย พอมันเขียนว่า success ให้เราดูข้างล่างนะทุกคน มันก็จะมีตัวอยู่ นี่ ต้องใช้ทักษะในการ obby เหมือนกันนะทุกคนอีตัวนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีทักษะเราก็จะเก็บมันไม่ได้ ทีนี้มันอยู่ใต้โลก เดี๋ยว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 ต้องรอแป๊บนึงทุกคน เพราะว่าตัวนี้มันทำยาก เฮ้ย เดี๋ยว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  ต้องกะระยะดีๆ นี่เป็นไงเดินไปด้วยใส่ฮาโลไปด้วยโคตรเก่ง มามามา อุ้ย อุ้ยคืออุ้ย ได้แล้ว alternate marker ต่อมาอะครับทุกคนก็จะเป็น marker ตัวไหนไปดูกันเลย น่าจะเป็น winner marker ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ winning marker มันชื่ออะไรนะ เออ ใช่ winning marker ตัวนั้นนะครับทุกคน winning marker นะมันก็จะอยู่ในโรงงานนะ ถ้าเราตามทุกคน เอ้ยเอ้ยอันนี้ดีกว่า time marker ก่อน อ่ะ ถ้าเราจะต้องรอเวลาจนกว่ามันจะมีมิติโผล่มาตรงเวลาแบบนี้นะครับทุกคนให้เราเข้าไปแล้วก็ไปเก็บ time marker ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น security marker ให้เราเก็บมานะครับทุกคน นี่ ผมว่าข้างหลังตรงนี้มันต้องมีอะไรปะไม่มีแล้ว โอเค ต่อมาทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปหา winner marker กันเลยอุ้ยเก็บตัวนี้ด้วย เดี๋ยวว้าวโอ้ยเกือบ อ่ะให้เรามาเก็บกุญแจตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นห้องโทรใช่ไหม ใช่ อ่ะ มันจะแยกตรง atomic ตรงนี้เนี่ยแหละทุกคน ให้เราเก็บอันนี้มา พอมันก็จะเข้า storage ได้แล้วทุกคน แล้วก็มีนี่ block marker นี่ ในตรงนี้มันก็จะมี winning smile นะทุกคนให้เรากดเข้าไป ทีเนี้ยเราก็จะหน้า ทีเนี้ยพอเรากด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  smile เออ พอเรากด smile ได้แล้วนะครับทุกคนให้เรามาข้างนอกนะ นี่ แต่จริง ๆ ตอนวิธีแบบเก่านะทุกคน วิธีที่จะเก็บอันนี้ได้อะเราจะต้องเปลี่ยนหน้าให้เป็นหน้า winning นะทุกคน นี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้เขาก็จะเก็บ นี่แบบนี้นะทุกคน ซูม อ๋อ ให้ซูมก่อนว่ามันได้ไหม อ๋อ ถ้าเราไม่มีก็ให้ไปกดเหมือนเดิม เดี๋ยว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 ต้องใช้เวลาแบบหนึ่ง โอ้ นี่ไง พอเราได้หน้าแบบนี้มาแล้วนะทุกคนให้เราไปหาอีตัวนู้น เดี๋ยว นี่นี่พอเราได้หน้าแบบนี้มาแล้วนะเราก็ไปหาตัวนู้นกัน นี่เห็นเราจะเก็บน้องตัวนี้ได้แล้ว โอเค ตอนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปที่ Permanent Marker นะทุกคน ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเหมือนปลอกปากกา ซึ่งมันเป็นตัวเล็กๆมาก ตัวเล็กเท่ามดอะทุกคน เออ นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ ทุกคนตามมาเลย นี่ Permanent Marker จำได้ว่าตอนเก่ามันเคยมีระเบิดในห้องนี้นะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ไม่น่ามีแล้ว ตรงนี้มันเลื่อนรถใช่ไหม เออ เหมือนเดิม ถังระเบิด โอเค ต่อมาแล้วคนเราก็จะพาทุกคนมาที่ ตรงนี้ มา obby ด้วยกัน ชึบชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย เรากะ obby มากเลย obby ง่ายๆอย่างนี้เรายังตายเลยทุกคน น่าจะต้องปิดวิ่งในการ obby นะทุกคน ตอนเด็กๆ obby ไม่เก่งแล้วหัวร้อนด่านนี้มาก ถ้ารอบนี้ไม่ได้จะโกรธแล้วนะ เออ ก็ชึบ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 ในที่สุด lava jump marker เราก็ได้สักที โอเค อ่าฮะ อันต่อมานั่นก็คือ เดี๋ยวขอดูไปว่าอันต่อมามันมีอะไรอีกบ้าง ต่อไปน่าจะเป็น white marker white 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 อ่ะ ลอง white ให้เราโดดลงมาตรงท่อแบบนี้นะทุกคน เราก็จะเจอกับ white marker นอนอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ให้เราไปตรงนี้นะครับทุกคน เราก็จะเจอกับ rush marker ที่อยู่ตรงกำแพงนะทุกคน ให้ต่อมาเนี่ย ให้เราออกมาจากโรงงานนะครับทุกคนข้างๆโรงงานเนี่ยมันก็จะมีเหมือนให้ปีนขึ้นไปข้างบนนะ เราจะลองทำดู แบบนี้แล้วให้ทุกคนเข้ามาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทีนี้ไอ้ตรงข้างๆมันก็จะปีนได้นะ ให้เราขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ปีนบันไดล่องหนขึ้นไป ในบันไดล่องหน นี่เออ แล้วให้เราปีนบันไดล่องหนขึ้นไปนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะ ก็ทำตรงนี้ก็จะเป็นว้ายโอเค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  โดดได้ไม่ต้องโดดก็ได้นี่ โดด เออ ก็จะเจอกับ smoke marker นะทุกคน พอเราเก็บ smoke marker ตัวนี้มาเสร็จแล้ว เราให้เราโดดลงไป ทีเนี้ยน่ะ มันก็จะมีตัวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้เราถูๆอะไรไถกำแพงดูนะทุกคนเผื่อมันมี ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอีตัวนั้นมันแอบอยู่ตรงไหน ไหนนะอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้ว Queen Quicksilver Marker ต่อไปก็จะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นตัวอะไรนะ เออ ขอจำแป๊บนึง Golden Marker ป่ะหมา Golden อะ เออ เก็บ พอเราได้ Golden Marker มาแล้วเนี่ย เราก็ไปหาตัวไหนต่อนะ ต่อไปมันมีตัวไหนอีกบ้างนะทุกคน โอเค ต่อไปก็จะเหลือตัวสุดท้ายไหม นั่นก็คือ Atomic Marker Marker ที่ว่ายากที่สุดในจักรวาลโลกนี้ โอเค เราต้องหาอะตอมเดี๋ยวไม่มี โอเค เราต้องหาพื้นที่ของอะตอมใช่ไหมนี่ไง นี่ไงตัวเล็กๆอ่ะเออพอเราได้มาหนึ่งอันมาแล้ว แล้วก็ส่อง อ๋อปากกาอะตอง โอเค เราต้องหาพื้นที่ที่เขามีให้ ซึ่งมันจะ random ใช่ไหม โอเค เราต้องหาดู random มันอยู่ไหนกันเนี่ยปากกาอะตอม อยู่ข้างนอกไหม เขาบอกว่ามันจะ random นะทุกคน จะบอกว่าอยู่ใน obby ถ้าอยู่ใน obby นี่เกลียดเลยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอเค โอเค เจอแล้วหนึ่งอัน อุ้ยตัวนี้เป็นอะไร มันคือโคซาฮิดอน โอเค หาปากกาต่อ ขออย่างเดียวอย่าไปอยู่ใน obby อรหันต์นี่มีอยู่ในห้องโทเฟสปะนี่ไง นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว อยู่ในห้องโทเฟส โอเค กล้องจุลทรรศน์ ตื่นตื่น มันก็แค่ต่อม ต้องหาแสดงว่ามันอาจจะอยู่ที่เดิมธงชาติธงขอบเขตปกครองของอะตอมอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เหรอใน storage ไม่มีโอ้ยอยู่ตรงนี้ปะนี่ไง นี่ไง นี่ไง ใน storage มีหนึ่งตัว โอ้ยขนมปังเหรอ เอฟขนมปังที่เล็กที่สุดในโลก มันมีโอกาสที่แบบ เราเจอตัวนี้แล้วมันจะได้เลยปะนี่ไง มันอยู่ในห้องเดิม โอ้ยไม่ใช่อ่ะคืออะไรอ่ะกาตอมไม่เหมือนเคอร์บี้เลยอ่ะ ชิปแล้วมันอยู่ใน obby ทุกคน ผมเห็นมันแล้ว โอ้ my god ได้เวลาขนหัวลุกอีกรอบหนึ่ง อย่านะ อย่าโดนนะ อย่าโดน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 โอ้โหเก็บได้ไหมเดี๋ยวตอนนี้เก็บได้ไหมเนี่ย ยังเก็บไม่ได้ก่อมันเก็บได้ยัง เก็บได้ยัง เก็บได้ยัง เอาได้อันนี้เฉยอุ้ยกูจะบ้า คือเราห้ามออกจากโรงงานเลย ถ้าเราออกจากโรงงานมันหายไปเลยเมื่อกี้มันอยู่ตรง obby อะแล้วมันอยู่สุดที่สุดด้วยนะประเด็น ได้เวลาสนุกกับออบบี้แล้ว นั่นไงอยู่ตรงนู้น ชึบเก็บได้ไหมเฮ้ยเก็บได้เฉย เอา อุ๊ยได้ออบได้มาแล้ว อะไรอะกระดาษโน้ตเหรอ สคริปต์โบราณของคนอะตอม โอเค อยู่ในนู้น โอ้ my god ลุ้นระทึกมาก อะไรเนี่ย รังสีนิวเคลียร์เหรอ มันไม่มีแล้วอะ วันนี้ไง นี่ไงอะตอม ไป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  รอบนี้เราต้องได้อะตอมแล้วนะ ขออะตอมเหอะ ขอร้อง <gasps> ในที่สุด โอ้ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วยายอะตอม marker ครบยัง ยังไม่ครบอีกเหรอขาดอะไรเนี่ย ถามจริง ขาดอะไรก่อน วิ มันยังไม่ครบอะทำไมอะ อะไรนี่ ทำไมยังไม่ครบ โอเค ทุกคนมันยังไม่ครบ และอีกอันนึงมันอยู่ที่ไหนกัน อ๋อ เดี๋ยวแต่เมื่อกี้กำลังรำลึกดูวิธีอยู่ ตอนนี้มันจะมืดๆหน่อยนะทุกคน ให้ทุกคนมาตรงนี้ ตัวสุดท้ายแล้วก็เดินถอยหลังลงไป มืดมาก นี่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  แล้วก็เดิน โอ้ย โอเค มันจะมีอันนี้นะทุกคน กับอันนี้ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็เดินถอยหลัง ทีนี้เราก็เจอเขาวงกตอีกแล้ว เรียบร้อย Offside marker แป๊บเดียวเจอเลยอะ อ่ะ ตรง ซ้าย ขวา แล้วก็ตรงนะทุกคนเจอแล้ว ครบยัง ครบแล้วเรียบร้อยโรงงานของเรา โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ฮาโลโรงงานมาแล้วทุกคน งั้นวันนี้เราก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับทุกคน เพราะว่าในที่สุดเราก็ได้ฮาโลมาแล้ว วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย